ກາບທັกทายสบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกคน คือใส่น่ะบ่ได้ลงคลิปมา สองสามมื้อแล้ว คือแบบการดำนาแห้งช่วงนี้ก็คือ ฝนตกแน่หั้นนะก็เลยบ่ได้อัดคลิป เมื่อวานนี้น้ำจนท่วมทุกคนแบบ หน้าใสสิแบบเป็น ผายอ้อม ผายอ้อมหน้าเลยเวลาฝนตกเมื่อไหร่ก็น้ำล้นเฮาเฮอหน้าทุกคน เมื่อวานนี้ได้งมดำ <laughs> แล้วก็แล้วไปแล้วหน้าหนึ่งทุกคนยังสองหน้า แล้วก็ หน้านี้กำลังดำอยู่ สมาชิกเข้ามาฮอดแล้วนี่ อันนี้แม็กกี้ อันนี้เจนนี่ เจนนี่แบ็คพิงค์ <laughs> อันนี้ไทเกอร์ น้องทราย
นี่เป็นน้อยเฮากำลังเป็นตาแพงเลย
ตอนนี้เราก็กำลังสิลงดำนาเด้อทุกคน มื้อนี้ก็คือว่าแดดแห้ง ฝนคือสิบ่ตกเลยทุกคน
หน้าแถวนี้เขาก็ยังผู้ดำอยู่ก็มีทุกคนท่านได้แล้ว หลายคนอยู่ อันนี้ก็หน้าเฮา น้ำก็เริ่มสิแห้งละ ฝนบ่ตกลงน้อยเดียว อันนี้น้องสาวลาได้ทุกคนชื่อเจนนี่
เอาไปมือ
เฮาก็สิตัดหางเอาไปดำเลย ลองมือก็ซื้อมาผิดคู่ก็เลยใส่แบบนี้เลยทุกคน <laughs> มีดก็บ่เฮาแหน่จักหน่อยหั้นนะ ให้น้องหาบไปก่อน มื้อนี้ดำกับอีแม่แล้วก็น้องสาวสองคน มื้อนี้อีพ่อขึ้นไปเฮ็ดหู เฮาสิดำเสื้ออันละกีบสองกีบก็พอทุกคนหน้านี้นะ มันมีฝุ่นอยู่แล้ว หน้าก็สิแข็งๆแหน่จักหน่อยเพราะว่า มันเป็นหน้าดินทราย อีพ่อคาดไว้เฮ้อแต่วานนี้ มื้อนี้ก็อากาศเย็นแรงทุกคนก้อนเมฆหลาย บ่ค่อยมีแดดปานเลย บางบ่อนเขาก็ดำนาบ่ได้คือกันเด้อทุกคน บางคนก็ใส่น้อย บางคนก็ใส่หลาย บางคนก็ดำถี่ บางคนก็ดำห่าง อันนี้แล้วแต่ดินเด้อทุกคน แล้วแต่ดินดีหรือว่าดินบ่ดี บางคนก็ใส่ปุ๋ยนำ แต่ว่าเราบ่ได้ใส่ หน้านี้สิแบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยแบบ ออร์แกนิกไปเลยอะนะทุกคน สาวไชสิดำนาบ่ไหวเด้อทุกคน ดำนาช้าช้าบ่รู้เป็นหยังคือกัน <laughs> ดำบ่ทันเขาเลย แข่งเรือแข่งพายยังแข่งกันได้ทุกคน แต่แข่งดำนานี่แข่งบ่ได้อีหลี ยอม ดำนาช้า <laughs> เบิ่งแม่เขาจนดำไปปะเบิดละ ยังแต่ตัวเองคนเดียว <laughs> เบิ่ง เขาละดำไปฮอดไสก็ฮอดละ ตัวเองยังอยู่บ่อนเก่า อันนี้น้องชายเด้อทุกคน นี่รู้แล้วว่าดำนาบ่ไหวได้ไผ เบิ่งแม่ดำดู นี่แหละบรรยากาศบ้านเราทุกคน อากาศก็ดีมื้อนี้นะ ก้อนเมฆหลายแหน่ อันนี้เป็นไร่ที่สอง ไร่ก็บ่ได้ใหญ่ ไร่น้อยๆ อันนี้ไร่ที่สามแล้วทุกคน ดำไวอยู่ซั้นนะ ฮอดไร่ที่สามแล้ว
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เราสิขึ้นไปซอกหาแนวกินก่อนเนาะทุกคน หากะดำได้สามไห ตอนเช้า ตอนแรกเราสิลกกาไว้ดำมื้ออื่น ที่เราดำก่อนอันนี้ก็คือเขียวไปแล้ว เขียวงามเลย
เราสิเว้าลาวปนผู้ไทยหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน เพราะว่าเราไปอยู่เวียงเป็นจำนวนมากหั้นนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
ยามนะบ่ชน
ตอนนี้เราก็สิมาล้างร่อง ล้างเกิบ ล้างขี้ตมออกก่อนทุกคน เดี๋ยวเราสิขึ้นไปหากินข้าวอยู่เถียง น้องขึ้นไปเฮ็ดกินท่าแล้วผู้หนึ่ง น้องสาวลาเพิ่นว่า เอื้อยเอื้อยเดี๋ยวข้อยขึ้นไปหาหน่อไม้ก่อนเด้อ เพิ่นว่า อยากขึ้นก่อนก็บ่เว้าดีๆนี่แหละ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังไว้ให้กินเนาะทุกคน น้องสาวก็คือเฮ็ดกินเป็นหมดทุกคนละเด้อ ก้อนเมฆงามแรงมื้อนี้นะทุกคน โคตรงามเลย เราก็สิตากเครื่องไว้บ่อนนี้ก่อนเนาะทุกคน ຕຳบักหุ่งกับแกงหน่อไม้ทุกคน
หอมแนวดังแฮง
ເຮົາກໍຂໍຈົບຄລິບລົງແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ເດີ້ທຸກຄົນ บ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่